สวัสดีครับ ผมไอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายปีที่แล้วอ่ะเคยทำคลิปทำงานสองวันขอลาออก แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่างานใหม่ของผมอ่ะผมทำหนึ่งวันผมขอลาออกแล้วนะครับผม ก็จริงๆแล้ว อ่าไอเรื่องสองวันขอลาออกเนี่ยต้องบอกว่าอ่ะ เดี๋ยวเล่าฟังคลิปนี้เลยทำไมถึงลาออก นั่นก็คือ อ่าหัวหน้าผมเนี่ยก็ผู้ว่าจ้างนี่แหละเขาก็เป็นเจ้าของบริษัทเลย ตอนแรกผมขอเงินเดือนไปสามหมื่นกว่า อ่า แล้วเขาก็ให้ แต่ว่าพอทำได้วันหนึ่งวันคืนนั้นน่ะเขาบอกว่าโควิดกำลังมานะ อาจจะทำให้แบบยอดขายเขาตกอะไรเขาตกเขาลดเขาขอลดเงินเดือนผมเหลือหมื่นห้า คุณจะบ้าเหรอ ผมขอไปสามหมื่นคุณมาลดเงินเดือนผมเหลือหมื่นห้าผมก็เลยลาออกเลย อ่า ก็นั่นคืองานแรกนะครับผม คือผิดสัญญา คือผิดสัญญาในการในในเรื่องเงินเดือนนะครับผม ส่วนงานที่สองเนี่ยก็งาน content มาอ่า <laughs> ก็แบบ content marketing นะครับผม ก็ผมไม่สามารถบอกได้ว่าผมทำบริษัทอะไรนะ เดี๋ยวเขาฟ้องผม แต่ว่าผมจะบอกใบ้ให้บอกใบ้ให้ว่าทำงานอยู่แถวพระรามสามนะครับ ก็บริษัทเนี่ยจะเป็นตึกตึกแบบ โฮมออฟฟิศนะครับสี่ชั้นสี่ชั้นไม่มีลิฟต์นะครับผม ก็คุยเรื่องเงินเดือนอะไรกันปกติก็ได้รับตามที่มอบหมายไว้ แต่ ผมไม่รู้เลยว่างานของผมเนี่ย คืองานของผมอะทีมอะจะมีสามคน แต่ว่า สองคน อ่าหนึ่งคนอะลาลาคลอด แล้วก็อีกคนนึงอะ อีกคนนึงเขา เขาเรียกว่าผู้สูงอายุมากแล้วกัน อืม ก็เรี่ยวแรงไม่ค่อยมี และ เอ้ยจริงๆผมกลัวโดนฟ้องกันนะ แต่ไม่เป็นไรเขาไม่ฟ้องผมหรอก ก็ คอนโดสี่ชั้น ผมทำ content marketing ใช่ไหม แล้วก็ผมต้องรับหน้าที่แบบถ่ายรูปด้วย แต่ว่า ของบริษัทเนี่ยจะเป็นของแบบเกี่ยวกับเครื่องจักรไม่ใหญ่ แต่ว่าหนักพอสมควร ผมต้องยกสินค้าเนี่ย ไปชั้นสี่ เพราะว่าห้องทำงานผมคือชั้นสี่ ยกเพื่อไปถ่ายรูปทำรีวิวทำวิดีโอทำคอนเทนต์อะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็บอกว่าแบบ เออ เพราะว่าเขาก็ เรี่ยวแรงไม่ค่อยมีเพื่อนร่วมงานอ่ะ ก็ไว้ให้ผมอ่ะยกของให้หน่อย ส่วนตัวแล้วผมก็ตอนนี้ก็เป็นอะไรนะ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอยู่ครับ ก็ คือยกของหนักไม่ได้ แต่ผมเนี่ยหน้าที่หลักคือต้องยกครับผม ต้องยกเท่านั้น ครับ ก็ของค่อนข้างหนัก และผมต้องยกทุกวันนะครับผม อืม ก็แบบก็รู้แล้วว่าเฮ้ยไม่น่าไม่น่าจะรอด เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าลิฟต์ก็ไม่มี แล้วตอนยกของเนี่ยมันหนักมากๆ พอถึงชั้นสี่นะ ผมเรี่ยวแรงไม่มีละ ผมปวดข้อมือมาก คือปัจจุบันผมก็อุ้มลูกอยู่นะ ลูกผมเพิ่งไม่ถึงปีอ่ะ อ่า ก็ก็อุ้มอยู่ ก็เราก็ปวดอยู่แล้ว พวกข้อมือพวกอะไร ข้อมือหลังแล้วนี่พอถึงที่ทำงานต้องยกของอีก พอยกของเสร็จนะโหผมเหงื่อแตกผมไม่มีเรี่ยวแรงจะทำงานละ คือมันเหมือนบ่นนะแต่ว่าอ่า คนเรามันความแข็งแกร่งไม่เท่ากันนะครับผม ก็หลังจากยกเสร็จทำอะไรเสร็จ ไอ้นี่คือของวันหนึ่งนะ แล้วก็ตอนบ่ายเนี่ย มีบริษัทหนึ่งอ่ะ อ่าบริษัท ขนน้ำอ่ะขนน้ำที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรขวดน้ำที่เป็นปี๊บอ่ะเขาเรียกอย่างเงี้ยอ่า ก็ แล้วก็ด้วยความที่ว่าออฟฟิศของผมอ่าผู้ชายไม่ค่อยมีอยู่แล้ว แล้วผมก็ต้องทำหน้าที่ยกไอ้ขวดน้ำเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยขึ้นไปชั้นสี่อีกแล้ว โอ้โห จะตายครับผม คือผมก็บอกว่าเอ้ยทำไมเราไม่จ้างให้เขาอ่ะ ขึ้นไปขึ้นไปส่งขึ้นไปแบบขึ้นไปติดตั้งให้ เขาบอกว่ามันมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม อ่าครับเขามีค่าใช้จ่ายเพิ่มครับผม แล้วก็เลยต้องให้คนคนออฟฟิศนี่แหละเป็นคนยก ผมผมก็เออไปไปไป ตอนที่ผมไปยกอ่ะ คนที่ทำหน้าที่ยกน้ำบริษัทบริษัทอ่ะเขาก็บอกผมว่าเฮ้ยน้องเป็นคนใหม่เหรอ แล้วเขาก็แซวว่าคนเก่าออกไปอ่ะเพราะปวดหลัง ผมคิดในใจปวดหลังเพราะยกน้ำใช่ไหมเนี่ย คือผมคิดไปคิดมานะที่เนี่ย คือมันต้องยกของด้วยอ่ะยกของที่ค่อนข้างหนักมากครับ แล้ว แล้วเขาเรียกว่าอะไรผมผมอาจจะเป็นคนหนุ่ม ที่สุดอะในบริษัทนั้นอะ เวลามี เวลามีของที่แบบต้องใช้งานใช้แรงงานอะจะกลายเป็นผมไงเออแล้วหลังผมมันก็ไม่ค่อยดีอะผมก็คิดว่าผมมาทำงานที่นี่เพื่อจะทำ content marketing แบบเต็มสูบไปเลยแต่กลายเป็นว่า งานงานของผมส่วนหนึ่งคือการยกของด้วยครับ ก็ไม่ไหวอันนี้คนที่แข็งแกร่งคนอะไรอาจจะอยู่ได้แต่ว่าการที่ต้องมาออฟฟิศแล้วต้องมายกของเนี่ยเออผมก็อายุไม่ไม่ไม่น้อยแล้วผมต้องมายกของยกอะไรผมผมหลังหลังผมเดี้ยงหมดแล้วอะ ด้วยความที่เราเป็นโรคหมอนกระดูกทับเส้นประสาทอ่าไม่ใช่หมอนรองกระดูกปิ้นอยู่แล้วครับผมผมก็เลยคิดว่าตัดสินใจอยู่ที่ต่อไปอ่ะสุขภาพผมไม่ดีขึ้นแน่ๆครับผมอืมถ้าตัวอย่างตัวงานที่ปัญหาเลยทำคอนเทนต์ทำเว็บไซต์เขียนคอนเทนต์อะไรไม่มีปัญหาแต่การที่ต้องมาออฟฟิศที่นี่แล้วต้องมายกของหนักๆทุกวันย้ำนะครับทุกวันเพราะว่าเราต้องมีการ test สินค้าด้วยผมไม่ไหวจริงอืมแต่ถ้าถ้าออฟฟิศที่เนี่ยย้ายไปที่ตึกอื่นแล้วมีลิฟต์ด้วยเนี่ยมีปัญหาแต่กลายเป็นว่าโฮมออฟฟิศเราต้องยกของขึ้นด้วยตัวเอง ไม่ไม่ไหวครับสุขภาพไม่ไหวแน่ๆแล้วเพื่อนร่วมงานก็อายุค่อนข้างเยอะครับผมอีกคนนึงก็ลาคลอดนะก็เลย ลาออกดีกว่า ครับผมปัจจุบันตกงานอยู่ครับผม ก็ทำ YouTube ฆ่าเวลาไปก่อนครับ